นะครับที่ไม่ได้มา แล้วก็
ท่านที่มาใหม่นะครับขอความกรุณาโปรดทราบนะครับได้ต่อแถว ต่อแถวทางด้านทิศตะวันออกเลยนะครับแถวสุดท้ายครับยังมีเวลาครับ ขอความกรุณานะครับท่านที่มาใหม่หลายท่านนะครับต่อแถวเลยนะครับต่อแถวครับ สำหรับ
นาสิ่งดีๆงามแต่ผมเชื่อหลายๆคนปรารถนาพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดแล้ว นึกเอา เอา